นะ่อันน่ะีลูกฉันอย่ามาเลยหือไปเลยไปเลยอย่ามาใกล้ฉันกำลังกอดลูกฉันนอนอยู่เธออย่ามาอยู่กอดลูกฉันนอนอยู่เธออย่ามาอยู่ ลูกฉันอันนี้ลูกฉันไม่รู้จุดหนอะจะมอแล้วฟังดูดูลูกฉันนะแบง แม่ธนวากนลไอ้ไมนนะไมไหมไนิ่มไหมนี่นมไหมนี่ยนิมไอ้นมนะฮะเต้าั้ไกินเต้อะไกินเต้ามโอ้ยกินต้านเตนี้ไม่กิน,อน,อนอโอ้อยเตานี้ไม่กิน

กิน่นมเสร็จแล้วก็มานอนกับพ่ออีกฮะพ่อจ๋าขยับให้หนูนอนด้วยโอ้โหแ <laughs> ม่ถันวายชอบแกงพ่อจ๋าโดูดูเหมือนลีเลยเหมือนลีอย่างไรก็มาเหมือนลีอะอตรต้มยีม้วัน,น,วนะ จะดึงขาพ่อจ้าไปไหนอ่ะเด็กยิงยันหน่อยน้อเดี๋ยวยิงยันหน่อยน้องดวนลู๊ก ดูดจะพาพ่อจ๋าไปไหนฮะอุ้ยอ่ะมาเร็วแบกพ่อไปไหนอีกดูไม่รู้จะแบกพ่อไปไหนนี่ฮะเอาสาให้เพื่อนนี่ แบงสาดแบงดูสภาพศาสตร์อะพ่อไปก็ไปด้วยมาเก็บสาสตร์เลยเก็บสาสตร์เลยโอ้ยเซงเซงเก็บสาสตร์เก็บเสื้อเลยกระโปรงใครเก็บให้เรียบร้อยเร็วเร็วเก็บสาสตร์เร็ว ไหนกระโปงใครทำไมลากดินอยู่งั้นฮะเร็วๆคิดดื้อนี่ฮะคีดดื้อยังไงจะนอนต่อเหรออาจจะปูนอนต่อก็นอนอุ้ยดูท่ายืนดูท่ายืนจะปูสัตว์นอนเองก็ได้พ่อจ๋าไปไหนแล้วฮะ บะแบงสัตแล้วแล้วพ <Imperial. S 1> ่อจ๋าดูจะกายล่างเป็นช้างพังแล้วแล้วแล้แบงเล้วๆล้ดูแล้วๆล้วแล้วแวจะกายล่างเป็นช้างพังอีกแล้วพ่อจ๋าไม่นอนด้วยเก็บกระป๋งเ่ย วงแดนเซอร์นี่จะได้หลากดิ้นขักเถอะฮะโอ้แล้วข้หาสิบล้านนี่หาสิบล้านนี่ผ่าดเลยโอ้ยิสิมานังอีกอย่เบิงโอ้ยออนพ่ออีกขอโทษขอโทษเร็วพ่อจ๋าชอบแกล้งจูจังเลยอ่ะทางนน้นเอาไปแล้วเอว่าแบงกตัอีกด้วยอ้ะ เก็บมาให้พ่อเลยอ่ะเก็บให้พ่อเอาไปซักไว้ดูดกระโปรงสวยโอ้ยโอ้ยยาจิยานะกระโปรงลูกสาวชมความน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ